เย็บไปกี่เข็มครับน้อง
15 เข็มครับพี่
โอ้โห เยอะมาก
ครับมันแผลมันเหมือนเป็นสามเหลี่ยมพี่มันไม่ได้แผลยาว
อืม อืม
ครับ
คือเป็นการเข้าเสียบสกัดของเราเองแต่โดนสตั๊ดของกัปตันทีมโอสถ
ครับ
อ่าฮะแล้ววินาทีนั้นยังไงรู้สึกยังไงแบบแตกแน่
ก็ ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะโดนตรงหัวแต่รู้สึกว่ามัน
อืม
ได้ยินปุกแค่นี้พี่มันสั่นๆตรงหัวก็แต่ไม่ได้เอะใจว่ามันจะโดนรองเท้าหรือว่าอะไรแบบมันจะแตกขนาดเนี้ย
อืม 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 อืม
แต่เห็นพี่บอลเขาตะโกนบอกแตกแตกอะไรเงี้ยผมก็
อืม
มือจับดูก็เห็นเลือดเต็มมืออะไรก็ตกใจ
ครับ ครับ15เข็มนี่ถือว่าเยอะมากต้องพักนานแค่ไหนฮะ
ก็ อันดับแรกก็นัดตัดไหมก่อนที่อาทิตย์หน้าครับก็คือพักแค่ช่วงอาทิตย์นี้พี่อาทิตย์แรก
อืม ครับ ก็รอให้ตัดไหมออกแล้วค่อยจะซ้อมได้
ครับ ครับแต่ก็
น่าเสียดาย
ครับ
<laughs> อ่ะฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับเห็นเข้าไปขอบคุณกองเชียร์ที่เป็นห่วงใน Facebook แล้วด้วยแต่ว่ายังไม่ได้พูดออกสื่อด้านอื่นๆอืม
อ๋อก็ ขอบคุณมากครับทุกกำลังใจครับผม
ครับ เอ อ
ซึ้งมากพี่อะไร
เออ
แต่คงไม่เป็นอะไรมากผมแบบมันแค่เหมือนหัวแตกเนี่ยครับมันไม่ได้กระทบกระเทือนตรงสมองหรือว่ากะโหลกอะไร
ครับ เออ
ก็ สบายใจครับผมไม่ต้องเป็นห่วงครับสบายใจได้
ครับ จริงๆก็น่าเสียดายนะเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บ
ครับ
กล้ามเนื้อมาก็ยังมาเจ็บตรงนี้อีก
ครับสวยครับช่วงนี้ <laughs> สวยหน่อยครับผมทำบุญเยอะๆนิดนึงครับพี่
เรามีสิทธิชนะเขาไหมครับ
คือผมคิดว่า คือเราไปเราก็หวังที่จะเก็บชัยชนะอยู่แล้วไม่ว่าจะเล่นที่สนามไหนครับผม
ครับ ครับผมช่วงนี้ฮะอาทิตย์ดับฟอร์มดีขึ้นฮะเป็นห่วงเรื่องฟรีคิกแล้วก็ลูกครอสจากอาทิตย์ไหมครับตอง
ครับ คือเขาเป็นคนที่เล่นเตะด้วยเท้าซ้ายดีแล้วก็คือทั้ง set piece ทั้งลูกเปิดเกมของเขาดีแต่ว่า
อืม ครับ
คือก็คือผมก็ทำเต็มที่อยู่แล้วในผมคิดว่าให้มันเป็นไปตามในจังหวะฟุตบอลดีกว่าคือจังหวะไหนที่ผมเล่นได้ผมก็เล่นแล้วก็จังหวะที่กองหลังช่วยกันเคลียร์ได้ก็ช่วยกันเคลียร์ครับ
อืม ครับ อ่าฮะแล้วลูกครอสจากข้างอันตรายไหมครับเพราะว่าชลบุรีเป็นทีมที่เติมเกมรุกจากริมเส้นนะฮะ
อันตรายครับชลบุรีเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ข้างอันตรายก็คือ
อืม ครับ
ยังไงก็ต้องเราก็ต้องรัดกุมในเรื่องของเกมรับในเรื่องของด้านข้างอย่าให้เขาเจาะด้านข้างง่ายนะแล้วก็พยายามบล็อกอย่าให้เขาเปิดเข้ามาข้างในครับผม
อ่า อ่าฮะเซนเตอร์อาจจะเป็น
อาจจะเป็นดักนอกับอารีเหมือนเดิมครับผม
ดันดานโนกับอาลีอีกครั้งหนึ่งฮะ
ก็สามแมตช์แล้วที่เขาเล่นคู่กันก็คิดว่าเขาน่าจะอะไรลงตัวมากขึ้นแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะ
ครับ อ่าฮะ
เล่นได้ดีอยู่แล้ว
อืม
ในตำแหน่งนี้ครับผม
อืมฮึฟุตบอลมันเป็นสองนัดเนาะเราสามารถวางแผนการเล่นได้
ครับ ฮะ
ครับ
คืออย่างน้อยแบบเนี้ยคือยังไงเรา อย่างน้อยสุดต้องเสมอไปก่อน
อืม
คือมันอาจจะเป็นผลดีสำหรับเรา
ครับ
แล้วก็คือแมตช์ที่สองเนี่ยกลับมาเล่นในบ้านก็ คำว่าเจ้าบ้านก็น่าจะได้เปรียบกว่านิดหน่อยอยู่แล้วก็คิดว่าแมตช์แรกเนี่ยอย่างน้อยสุดต้องเสมอ
อืมฮึ โค้ชครับเรามีสิทธิ์ที่จะชนะชลบุรีได้ไหมฮะ
ก็ฟุตบอลทำให้เกิดก็มีสิทธิ์ครับ ก็บอกได้เลยว่าเราก็มีสิทธิ์ชนะเขาเขาก็มีสิทธิ์ชนะเรา
อืม
แล้วก็ออกไปลูกเสมอ ก็มีสิทธิ์ คือฟุตบอลมันออกได้สามมุมมองของ
อืม
ฟุตบอลคือฟุตบอลเขาเรียกว่าอะไรฟุตบอลถ้วยแต่
อืม
มันจะยากตรงที่ตอนนี้คือเราไปเยือนเขาก่อน นะครับแล้วฟอร์มเขากำลังผมว่ากำลังเข้าขั้นที่ดีแล้วเราก็กำลังไปในด้านที่สวย
อืม ครับ
ถึงแม้แมตช์ที่แล้วจะเสมอมา
อ่าฮะ
ในลีก
ส่วนใหญ่เขาจะเจาะทีมอื่นโดยริมเส้นนะครับทีนี้ริมเส้นของเราซ้ายอ่ะเด็กครับส่วนขวาเราถ้าเกิดทูนเติมสูงเนี่ยก็จะลงช้าฮะ
คือเราก็ต้องถ้าเขาเจาะริมเส้นเราก็ต้องอยู่ที่การวางแผนของโค้ชแล้วตอนนี้ว่าโค้ชจะแก้หมากและแก้เกมยังไงคือใครลงไปเล่นก็ต้องเล่นตามหมากและตามแผนของโค้ชและตามแทคติกของโค้ชว่าจะแก้กันยังไง
อืม อืม ครับ อ่า ครับ
คือ ฟุตบอลมันเสมอภาคกันผมมองว่าทุกทีมในไทยลีกทุกทีมในดิวิชั่นมันเสมอภาคกัน
อืม ครับ
มันอยู่ที่เทคนิคและเทคติกของแต่ละทีมว่า
อ่า
เวลาเจอกันจะเล่นกันยังไงมากกว่า
ครับจำเป็นต้องจับตายพิภพไหมครับ
ผมว่าฟุตบอลตอนนี้มันไม่มีว่าจะจับตายคนใดคนหนึ่ง
อืม
นักฟุตบอล10คนไม่รวมประตูก็สามารถที่จะยิงประตูได้หมด
อืม อืม
ไม่จำเป็นว่าจะเป็นใครครับ
ครับ
ผมมองอย่างนั้นนะเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำประตูได้ผมก็มีสิทธิ์ขึ้นไปทำประตูได้
อืม
กองหลังอย่างสุทธินันท์หรือว่าชลทิศก็มีสิทธิ์สามารถขึ้นมาทำประตูเราได้คือทุกคนมีสิทธิ์หมดครับ
อืม อืม อึดอัดไหมครับแมตช์ที่แล้วไม่ได้ลงเล่นครับมุ้ย
ก็เสียดายพี่ก็เหมือนแบบ
อืม
กำลังมั่นใจแล้วก็แบบไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับผมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับ ลูกแฮตทริกแล้วก็ได้รับคำชมจากหลายๆคนเยอะมากเลยถึงความสามารถของเราในช่วงนี้ที่หลายคนบอกว่ามุ้ยโตขึ้น
ก็
อืม
ดีใจครับความชมก็
อืม
ผมว่า มันก็แบบ เหมือนช่วงหลังๆอะไรเงี้ยผมก็พยายาม
อืม
มุ่งมั่นฝึกซ้อมแล้วก็แบบมีสมาธิกับแบบฟุตบอลมากขึ้นอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบ
ครับ อืม
ผลที่ผมตั้งใจฝึกซ้อมผมที่ผมแบบทุ่มเทลงไปอะไรเงี้ยผมว่ามัน พอผมยิงได้แฮตทริกเนี่ยมันรู้สึกแบบว่าที่ทำมามันแบบมันโอเคอ่ะมันอยากทำต่อมันอยากเก่งขึ้นอีกมันอยากพัฒนาขึ้นอีกอ่ะก็ขอบคุณทุกๆคำชมที่มีให้ครับก็
เออ อ่าฮะ ครับ
ผมหวังว่าคำชมพวกนี้มันจะเป็นแบบเหมือนแรงผลักดันให้ผมแบบ ก้าวต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับทีนี้พูดถึงแมตช์ชลบุรีครับเรามีโอกาสชนะไหมครับมุ้ย
ก็ ผมว่า เราตอนนี้จะเห็นว่า ถึงแม้ผู้เล่นหลักๆจะไม่ได้ลงอาจจะไม่ใช่11ตัวแรกทั้งทีมแต่ว่า เรายังมีระบบเรายังมีผู้เล่นที่สามารถแบบสอดแทรกเข้าไปได้อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าตอนนี้ เรามีระบบที่ดีแล้วอะเพียงแต่ว่าในจังหวะหรือในเกมนั้นๆอะไรเงี้ยมันอาจจะ
อืม
ไม่โชคอาจจะไม่เข้าข้างเราหรือว่าโชคอาจจะเข้าข้างเรามันก็เป็น
ครับ
แต่ละเกมซึ่งผมบอกไม่ได้หรอกว่าแบบเราจะแพ้หรือชนะอะไรเงี้ยแต่ผมว่าช่วงหลังๆมาเราแพ้ค่อนข้างยากแล้ว
อืม อืม ครับ ครับดูเหมือนว่าจะต้องเป็นเกมที่ห้ามใช้โอกาสเปลืองทั้งสองทีมเลยใช่ไหมฮะ
ก็ผมว่า ต้องห้ามพี่เพราะว่า
อืม
อย่างแรกอะผมว่าโอกาส ของทั้งสองทีมเนี้ยค่อนข้างจะน้อยด้วยเพราะว่า
ครับ
มันเป็นนัดแรกแล้วก็ผู้เล่นอะมันอาจจะแบบสูสีกันระบบทีมก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างจะอึดอัดนะผมว่า
อืม ครับต้องระวังตัวเพิ่มมากขึ้นไหมครับเนื่องจากผลงานที่ผ่านมาทำให้หลายๆคนต้องจับมุ้ยมาร์คมุ้ยอย่างแน่นแน่
ก็ ผมว่าไม่นะพี่ก็ถ้าสมมติ
ๆอืม
มาผมเนี่ยเพื่อนคนอื่นเขาก็จะมีพื้นที่เล่นมากขึ้นอะไรเงี้ยก็
อืม ก็จะว่าง อ่าฮะ
มันได้อย่างเสียอย่างผมอาจจะได้บอลน้อยลงแต่ว่าเพื่อนอาจจะมีพื้นที่อาจจะได้บอลมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เรามีสิทธิ์ชนะชลบุรีไหมครับเกมแรกฮะโก้
ก็อย่าเพิ่งมองว่าชนะหรือไม่ชนะเลยเพราะว่ามันต้องดูที่รูปเกมในวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ถึงจะเล่นสนามเป็นกลางยังไงชลบุรีก็เป็นทีมชลบุรีอยู่วันยังค่ำครับ
อืม ก็
แล้วก็ ทีมเราเองก็ผมว่าโอกาสแพ้ชนะมันก็50-50 อยู่ที่ว่าวันนั้นใครจะพร้อมกว่ากันเพราะว่าต่างคนต่างมีแมตช์
อืม ครับ
ลีกมาเหมือนกันหรือว่า
อ่าฮะ
อยู่ที่ทีมไหนจะชงผลงานดีกว่าแต่ผมเชื่อว่าเมืองทอง
ครับ
เราก็ ยังไงเราก็ต้องเอาถือตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบเราก็ต้องเอาชัยชนะให้ได้
ครับบางทีจังหวะเกมอาจจะ ตื้อๆกันนะต้องอาศัยทีเด็ดที่ขาดจากฟรีคิกหรือการยิงจากแถวสองนะ
ก็
แมตช์ที่แล้วจูนไม่ได้
บางที แมตช์ที่แล้วมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า
เออ
แมตช์นี้มันก็คงเป็นแมตช์ที่กดดันมากพอสมควรว่าชลบุรีก็เป็นทีมอันดับ2แล้วเราเป็นทีมอันดับ3ก็เหมือนกับว่าเราเป็นคู่แข่งกันอยู่
ครับ อืม ครับ
หรือว่า ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามทำให้ได้ในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับ thank you ครับ
คือถ้าสมมติว่าไม่ว่าเตะที่สนามไหนไม่ว่าจะเป็นสนามกลางที่ราชมังหรือว่าที่ชลบุรีเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลทุกคนเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจพวกเรา
ครับ ครับ อ่า
อุลตร้าเมืองทองครับผมก็ อยากจะให้ช่วยเพราะว่า2แมตช์ก็แมตช์ไม่ใช่ว่าแมตช์แรกไม่มีความสำคัญก็มีความสำคัญเหมือนกันก็อยากจะให้เข้ามาช่วยกันให้กำลังใจพวกเราครับผมก็ทำเต็มที่แน่นอนครับ
อืม ครับครับครับ